ทางด้านรองแม่ทัพภาคที่ 4 ติดตามการขับเคลื่อนงานของหน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 ย้ำทุกคนคือเพื่อนร่วมชีวิตเพื่อนร่วมคิด คิดร่วมใจแก้ปัญหา ขอให้มีสติไม่ประมาทในทุกภารกิจ เน้นดูแลพื้นที่ปลอดเหตุ ประชาชนปลอดภัยในทุกสถานการณ์ พลตรีวรเดช เดชรักษารองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ลงพื้นที่นำเครื่องอุปโภคบริโภคส่งกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมติดตามการบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลพื้นที่ณหน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา
ทั้งนี้รองแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เน้นย้ำกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ให้กำหนดแผนนโยบายในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้ชัดเจน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กำลังเข้าสู่ช่วงเดือนรอมฎอน เน้นย้ำให้หน่วยมีการปรับภารกิจให้เหมาะสมกับการประกอบศาสนกิจของพี่น้องมุสลิม และขอให้ปฏิบัติตามหลักประเพณีวัฒนธรรมอย่างเคร่งครัด ยืนยันความสำเร็จของแผนปฏิบัติ คือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดกำลังความสามารถ และมีกลไกสำคัญยิ่ง ก็คือผู้บังคับหน่วยทุกระดับ ตั้งแต่ผู้บังคับกองร้อยต้องกำกับดูแล และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุประชาชนปลอดภัย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีความปลอดภัยทุกเมื่อ พร้อมกับกล่าวขอบคุณชื่นชม ในการทุ่มเทเสียสละของเจ้าหน้าที่ทุกนายที่มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างดียิ่งค่ะ
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่รับผิดชอบ ยังคงพบกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง พยายามสร้างสถานการณ์ต่อเจ้าหน้าที่รัฐต่อเนื่อง ทั้งนี้หน่วยได้มีการจัดกำลังพลลงพื้นที่ พบปะผู้นำศาสนา ผู้นำท้องที่ และประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจ โดยใช้สภาสันติสุขตำบลร่วมกันขับเคลื่อน รณรงค์ให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายเป็นคนดีสู่สังคม เน้นทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนตามนโยบายสำคัญของกองทัพบก เพื่อนำพาสันติสุขสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแท้จริง